มีเพื่อนๆนะครับเข้ามาถามเข้ามาคุยกันกับผมนะพูดคุยกัน เขาก็ถามผมว่า แล้วมันจะมีหน่วยงานไหนวะที่มาปราบจีนเทา ได้หรือว่ากำลังทำอยู่ไหมหรือว่ายังไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างน่าจะเป็นห่วง นะครับผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับคือผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปที่จะแบบด่ารัฐบาลอะไรอย่างนี้ครับผม ผมทำคลิปเพื่อที่จะ เพื่อที่จะพูดคุยนะครับเรื่องของจีนเทา นะครับเล่าสู่กันฟังนะครับคือเราเป็นคนตัวเล็กๆครับเราทำอะไรไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าผมเจอว่ามันอยู่ในพื้นที่ของผมนะผมก็จะแจ้งความจับมันเหมือนกันถ้ามันทำผิดกฎหมาย นะครับคือ ในสถานะของผมมาผมทำได้ นะครับแต่ผมก็ ยังไม่มี ในพื้นที่ที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยก็เห็นมีแต่คนจีนเปิดร้านอะไรเงี้ย ซึ่งมันลึกลึกเกินกว่าที่เราจะต้องแบบไปนั่งไล่จับทีละทีละร้านทีละร้านอย่างเงี้ย ตำรวจคงไม่ทำนะครับตำรวจคงไม่ทำแต่ถ้าเรามีหลักฐานอะเรามีหลักฐานว่าไอ้เนี่ยแม่งจีนเทาแม่ง จริงๆเข้าไปตรวจมันก็ได้แหละแต่ตำรวจเขาไม่ทำอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือจริงๆอ่ะเราเห็นร้านสมมติว่าตึกทางแถวห้วยขวางอ่ะเราเข้าไปตรวจหนังสือเดินทางมันเลย นะครับว่ามึงเข้ามาทำอะไร มึงเข้ามาเป็นลูกจ้างได้ยังไงในเมื่อมึงเข้ามาวีซ่าอ่าวีซ่ามึงท่องเที่ยวอ่ะ จริงๆก็ทำได้นะครับ แต่ว่าตำรวจมันคง ผมใช้คำว่าตำรวจเนี่ยคงกำกำลังคงน้อยอ่ะนะครับ ถ้าเวลาลงจับเนี่ยมันต้องลงไปทั้งฝ่ายปกครองด้วย นะครับมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายปกครองซะส่วนใหญ่ ฝ่ายปกครองต้องเข้าไปจับครับสำนักเขตสำนักงานเขตห้วยขวางต้องเข้าไปจับ นะครับอย่างห้วยขวางอย่างเงี้ยเต็มเลยคุณไปดูเด็กเด็กเสิร์ฟที่มันเป็นจีนอ่ะมันมีวีซ่าทำงานหรอ ไม่มีครับ นะครับก็กับคำถามที่ ว่าตอนนี้มีใครกำลัง action อยู่ไหมอย่างน้อยผมเห็นนะครับก็จะมีท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ นะครับที่มีทีมเขาเรียกว่าทีมสุดซอย เข้าไล่ตรวจไล่ปิดนะครับไล่จับไล่ตรวจไล่ปิดไล่จับ ล่าสุดที่เขาไปจับเนี่ยก็คือที่ชลบุรีนะครับนิคมอุตสาหกรรมชลบุรีเป็นของจีนทั้งหมดเลยครับเป็นของจีนเป็นแบบเป็นเมืองจีนเลยเมืองศูนย์เหรียญเลย ก็คือมันอะมาซื้อที่ใช้นอมินีซื้อนะครับใช้นอมินีซื้อที่ นะครับแล้วก็ใช้นอมินีเนี่ยจดบริษัท แล้วไอ้นอมินีคนนี้มันคนถือหุ้นแล้วไอ้คนไอ้นอมินีคนนี้ก็คือคนขับรถหรือก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย แม่งจดแม่งเอานอมินีที่แบบเป็นคนขับรถหรือเป็นเป็นคนงานก่อสร้างอ่ะ ไปจดทะเบียนเป็นประธานเป็นกรรมการบริษัทอ่ะทนจดทะเบียนห้าสิบล้านร้อยล้านอ่ะ ไม่รอดนะครับเขาก็ไปจับเอาครับ ก็ปรากฏว่า ในนิคมของมันอ่ะมันจะเป็นโรงงานด้วย มีคนเป็นคือการพนักงานอ่ะมีเป็นหลายพันคนอ่ะมันก็เลยสร้างคอนโดอยู่ในนั้นครับสร้างคอนโดอยู่ข้างในนิคมนั้น สร้างคอนโดประมาณมูลค่าทั้งหมดประมาณ สองพัน ล้านครับ มูลค่า สองพัน ล้านนะครับคุณคิดดูว่าใหญ่ขนาดไหนคุณลอง search ดูครับจับนิคม จับนิคมศูนย์เหรียญครับ มีเพียบเลยครับตอนนี้ที่จับที่ชลบุรีจับที่ระยองระยองชลบุรีที่ไล่จับอยู่นะครับก็ มันเอาคนงานเข้ามาช่างไฟฟ้าช่างประปาวิศวกรโฟร์แมน จีนหมดไม่มีคนไทยแม้แต่คนเดียวไม่มีเลยครับไม่มีคนไทยแม้แต่คนเดียวครับ โอ้โห สุดยอดอะ ร้านแล้วมันก็เอาสินค้าของมันทั้งหมดมาครับสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหมดมาลงแล้วก็ตั้งร้านค้าอยู่ในนิคมนั้นด้วย นะครับอาหารก็คือกินอยู่ข้างในนั้นเป็นพ่อครัวคนจีนประกอบอาหาร เป็นพ่อครัวคนจีนเนี่ยประกอบอาหาร เด็กเสิร์ฟเป็นคนจีนวัตถุดิบผักเผือกทุกอย่างกระเทียมยังมาจากจีนอ่ะคุณก็คิดเอาดิ ไม่มีอะไรที่เป็นของคนไทยเลยครับภาษีก็ไม่ได้เสียครับโรงงานนี้ยังไม่ได้ขออนุญาตนะครับเถื่อน ยังไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างด้วยครับเถื่อนตอนนี้ท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ ก็ทยอยไล่ปิดอยู่นะครับแต่ไม่รู้จะเปิดใหม่เมื่อไหร่ <laughs> ก็มันสร้างมาแล้วคุณคิดว่ามันจะยอมเหรอ เดี๋ยวมันก็แอบเปิดนะครับเอกนัฏและเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยไม่มีทางครับไม่มีทางจะ ทำงานคนเดียวได้หรอกครับ ไม่มีทางครับมันต้องหลายๆหน่วยงานช่วยกันแต่ทุกคนเกียร์ว่างหมด ทุกหน่วยงานแม่งเกือบจะเกียร์ว่างหมดตอนนี้ที่ผมเห็นอีกนะครับที่ออกมา action ก็จะเป็น ตำรวจสอบสวนกลางครับ ซี ไอ บี ไล่จับนอมินีครับแต่มันมีเป็นแสนแสนเคสครับ เขาไล่จับได้แค่วันละคนสองคนเอง นะครับไล่จับได้แค่วันละคนสองคนเอง ซี ไอ บี ต้องมีคนประมาณหมื่นคนทำงานอยู่นั้นถึงจะไล่จับหมดครับถึงจะไล่จับกวาดได้กวาดล้างได้หมด แต่ผมเอาจริงๆนะ ถ้าจะทำจริงทำได้ครับไม่มีอะไรที่หน่วยงานราชการไทยทำไม่ได้หรอกครับ แต่มันอะไม่ทำ มันอะมาไล่จับพวกเรา มันมาไล่รีดภาษีพวกเรา มันมาไล่จับผิดพวกเรามาไล่จับแม่ค้านี่ นี่ ทำไมมึงไม่ไปไล่จับคนจีนแล้วรีดไถมันวะ เอาจริงๆนะถ้าจะทำถ้าจะเป็นคนอย่างนี้กันนะถ้าจะทำตัวรูปแบบนี้กันนะ คุณไปคุณไปรีดไถคนจีนดิ ทำไมคุณต้องมารีดไถคนไทยอ่ะ คนไทยมันไม่มีตังค์คุณก็รู้คุณไปรีดเลือดกับปูทำไม คุณควรจะไปรีดไถคนจีนสำนักงานเขตรีดไถคนจีนแล้วเอามาพัฒนาประเทศ รีดไถปรับแม่งทุกวันน่ะดูได้ปรับแม่งให้หมดทุกวันน่ะแล้วก็คุณจะคุณจะเอาสวยใต้โต๊ะอะไรก็เรื่องของคุณถูกไหมคือถ้ามันมันปราบปรามความเหี้ยไม่ได้อ่ะมันก็เหี้ยใส่แม่งเลย ถูกป่ะถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมเป็นผู้ผู้อำนวยการเขตนะกูจะไล่จับร้านจีนนะจับแม่งทุกวันน่ะดูได้มันจะอยู่ได้ป่ะ อ่ามึงยัดใต้โต๊ะมา กูเก็บไว้ก่อนกูมาเลี้ยงลูกน้องดีกว่า กูมาเลี้ยงคนเหี้ยไปทำบุญดีกว่า ถูกป่ะมึงมันแอบใจใต้โต๊ะมึงมึงเก็บแม่งทุกเดือนเลยบอกมึงจะให้เดือนเท่าไหร่มา มึงให้มาแต่กูจะจับมึงทุกวันถ้าถ้ามึงยังทำไม่ถูกต้อง กูจับมึงจนอยู่ไม่ได้อ่ะเนี่ย วิธีการเนี้ยทำได้แต่มันไม่ทำมันมาทำกับคนไทยเว้ย ราชการมันมาทำกับคนไทยแม่งมารีดเรารีดเราไอ้เหี้ยสำนักงานประกันสังคมอ่ะ ทำไมมึงไม่ไปดูวะว่ามันจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่ามันมีแรงงานกี่คน แล้วมันมันมีหลักประกันอะไรที่อะไรส้นตีนอะไรเปล่าจ่ายจ่ายเราหรือเปล่าเนี่ยมันมารีดกับบริษัทครับ บริษัทโรงงานห้างร้านนะมันจะเจ๊งชิบหายกันหมดแล้ว คุณจะมารีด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 เงินเขาติดลบกันหมดอ่ะผมก็ติดลบครับไม่ใช่ผมไม่ติดลบครับผมก็ติดเหมือนกัน ผมก็แบบว่าดึงเงินดึงไปดึงมาดึงเงินดึงไปดึงมาเหมือนกันครับทุกบริษัทเป็นหมดครับ คนที่กำไรมันมีอยู่ไม่กี่คนนะครับ นะครับคนที่ค้าขายและกำไรตอนนี้มีไม่กี่คนครับผมเห็นในคนที่ขายของขายดีๆเลยนะ สินค้าขายสินค้าใน TikTok อ่ะโอ้โห dump ราคาจนแบบแทบไม่เหลือกำไรแล้วอ่ะ ขายวันละหมื่นชิ้นแต่กำไรแม่งเท่ากับร้อยชิ้น <laughs> ขายกำไรหมื่นชิ้นพอหักค่าใช้จ่ายมาแม่งเหลือเหลือแค่หลักร้อยหลักพันอ่ะ หมายถึงกำไรอ่ะนะสมมุติว่าขายของหมื่นชิ้นอ่ะแม่งกำไรชิ้นละห้าบาท ห้าบาทสมมุติอ่ะห้าบาท ห้าบาทเนี่ยเจอค่าพนักงานค่าเช่าค่าแอร์ค่าเหี้ยอะไรแม่งหมดแล้ว หมดคุณคิดว่าเขากำไรเหรอเขากำไรครับแต่เขากำไรน้อยมาก คือมันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย คุณควรจะขายแล้วคุณก็ อ่าขายดีคนไทยอุดหนุนกันครับผมชอบ นะครับแต่กำไรนี่แม่งบางมากเพราะทุกคนแข่งลดราคาครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสินค้าจากจีนแม่งเข้ามา แม่งก็ยิ่งต้องลดราคาอีก ผมจะบอกให้นะการที่ผมออกมาพูดเนี่ย ผมอยากให้คนไทยตื่นตัวแล้วก็หันมาครับ หันมา ดูแลกันครับซื้อของอุดหนุนกันครับกินของคนไทยครับ แล้วก็อย่าไปอย่าไปสนใจของจีนเนี่ยมึงผมจะบอกวิธีการให้นะ คุณซื้อของมาแล้วคุณตีคืนตีคืนตีคืนให้มันคืนเงินนะ ซื้อเอามาแล้วตีคืนแม่ง จริงๆ <laughs> คือมันเหี้ยเข้าใจป่ะคนมันเหี้ย คุณก็สั่งของมันมาแล้วคุณก็กด report แม่ง ตีคืนตีคืน complain สินค้าตีคืน complain สินค้าคุณลองดูเดี๋ย ถ้าทุกคนร่วมใจกันทำเงี้ยไอ้พวกนี้มันจะไม่กล้าเข้ามาหรอกครับ มันจะไม่กล้าเข้ามาแต่พวกเราอ่ะแม่งไปกลัวมัน คุณสั่งของมาเลยแล้วเดี๋ยวนี้มันมีนะแม่งแอบแม่งตั้งโกดังแอบไปดักของอ่ะ ดักของที่ที่ซื้อซื้อขายกันแล้วแม่งเปลี่ยนกล่องอ่ะ คุณเคยคุณเคยรู้ไหมเรื่องเนี้ย แม่งไปแม่งไปดักทำโกดังดักดักสินค้าเป็นขนส่งอ่ะทำโกดังขนส่งอ่ะดักสินค้าดักไว้อ่ะแล้วแม่งแกะทุกกล่องเลยแล้วแม่งเอาของมีมูลค่าออกแม่งเอาของเหี้ยๆใส่เข้าไปแม่งเอาแบบ ของอะไรไม่รู้ว่าใส่เข้ามาแล้วมันก็ส่งไปแล้วเก็บตังค์อ่ะแล้วมันมีแบบที่เอาข้อมูล Data นะมาจากซื้อ Data มาเว้ยแล้วแม่งก็ส่งไปเก็บปลายทางอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งมิจฉาชีพอ่ะ ซื้อข้อมูล Data จากบริษัทขนส่งอ่ะ แล้วเอาเอาชื่อข้อมูลที่อยู่เนี่ยส่งของอ่ะเก็บปลายทางเนียนๆไปกับขนส่ง ส่งส่งไปวันละสมมติว่าส่งไปวันละแสนบ้านนะ บ้านละร้อยอ่ะไอคนจ่ายก็จ่ายไปสิไม่รู้อะไรเพราะคนแม่งสั่งของวันนึงเยอะอ่ะถูกป่ะแม่งดูไล่ดูสถิติไอ้ไอ้นี่แม่งสั่งของวันละกี่ชิ้นวะไอคนไหนสั่งวันละสิบชิ้นห้าชิ้นสิบชิ้นแม่งส่งเนียนไปเลยชิ้นละร้อยชิ้นละร้อยชิ้นละร้อยอ่ะเงินแม่งเข้าอ่ะ คุณว่ามันได้เงินวันละเท่าไหร่วะเนี่ยคนไทยเราแม่งกำลังโดนอยู่ นะเชื่อเดี๋ยวลองทำตามที่ผมบอกนะลองทำตามที่ผมบอกแล้วจะค่อยๆไอ้พวกนี้จะค่อยๆลดลงเชื่อผมสิ